บทที่ 5 จะไม่เหมือนบทที่เราเรียนมานะคะ ปกติเนี่ยเราจะพยากรณ์โดยอาศัยเรื่องของอะไรเป็นหลักคะ เราดูว่าระยะเวลาเปลี่ยนไปเป็นกี่ปีล่วงหน้าใช่ไหมคะแล้วเราก็พยากรณ์แต่บทที่ 5 เราไม่ได้ดูเรื่องของระยะเวลา เราสนใจว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ค่าพยากรณ์ของเราเปลี่ยนไป หรือมีผลกับค่าพยากรณ์ สมมติยอดขายอีก1 ปีข้างหน้า มันคือในอนาคตอีก1 ปี แต่เราไม่ได้ดูว่าระยะเวลา1 ปีข้างหน้า แต่เรารู้ว่าอีก1 ปีข้างหน้าเนี่ย ยอดขายที่จะได้เนี่ยมีสาเหตุอะไรทำให้ยอดขายในปีหน้าเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง อันนี้เป็น concept ของการวิเคราะห์การถดถอยนะคะ เราจะเรียน2แบบ อันนี้เราเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ regression ในปอม202 เคยเรียนยังเคยแหละ เพราะจริงๆวิชานี้มันต้อง pre ปอมมาก่อนนะคะ แต่ก่อนอาจารย์สอนวิชานี้แบบที่มี stat ด้วย ที่เป็นแบบทดสอบสมมติฐานด้วย ที่เราเรียนปอมนั่นแหละ แต่ว่าพอถึงเวลา พอเรา pre มาเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้ทำทุกคนเหมือนไม่มีอะไรมาเลยฉะนั้นก็คือมันก็เลยกลายเป็น59 59เป็นต้นไป ก็เลยไม่ต้อง pre ปอมแต่กว่าจะมาลากมาจนถึงจนบัดนี้ทุกคนก็คงจะต้องผ่านมาแล้วนะคะ ส่วน 58 ไม่รู้ยังมีคนถ้าใครแอบอาจารย์ลงทะเบียนโดยที่ไม่ผ่านปอม202 มาก่อนนะคะ F คู่นะบอกเลยนะคะ เพราะมันบอกแล้วว่าต้อง pre ถ้าผ่านวิชานี้แต่ตกปอมก็คือ F 2 2อัน 2อย่างอ่ะไม่งั้นเขาจะให้ pre ทำไมอ่ะถูกไหมเหมือน แอค100ไปต่ออะไรได้คะ103ใช่ไหม แอค100ไปต่อ103กับต่ออะไรคะฟินถ้าไม่ผ่านแอค100แล้วเรียนควบแอคกับฟิน ถ้าตกแอค100ฟินก็ตกด้วยหรือแอค103ก็ไปด้วยกัน อันนี้มันคือเป็นแบบนี้นะคะเขาก็มีคนเช็คแหละเนาะในทะเบียนอ่ะเราก็ไปแจ้งจบอะไรเงี้ยนะคะ แจ้งก็แจ้งไปเถอะค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาสมมติเขาไปตรวจเจอเขาก็โทรศัพท์ไปหาเราว่า GPA ไม่ถึง GPA สาขาไม่ถึง อันนี้ไม่ได้ pre อะไรเงี้ยค่ะ กลับมาเรียนใหม่นะทำเรียนใหม่นะนั้นทำให้ถูกต้องนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการวิเคราะห์การถดถอยนะคะ เราจะเรียนอย่างง่ายกับแบบพหุคูณ อย่างง่ายคืออะไรคะที่เราเรียนปองไปแล้ว simple regression พหุคูณคืออะไร multiple regression มันต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงสิ่งที่เป็นสาเหตุ มันมีมากกว่าตัวหนึ่งนะคะตอนนี้บทนี้มันจะเป็นบทที่เราจะมาดูว่ามีอะไรบ้างที่ส่งผลกับค่าพยากรณ์ถ้าเป็นการวิเคราะห์การถดถอยอย่างง่ายจะมีตัวแปรหรือสิ่งที่เป็นสาเหตุส่งผลแค่หนึ่งตัวแต่ถ้าเป็นพหุคูณมากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไปนะคะ เรื่องของ การวิเคราะห์การถดถอยเป็นเรื่องของการหาความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่เราต้องการอยากรู้นะคะเราเรียกมันว่าตัวแปรนะคะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยนะคะเรื่องของ regression จะมีตัวแปรอย่างน้อยๆ2ตัวนะคะที่เราอยากรู้ว่ามันสัมพันธ์กันไหมส่งผลกันหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นจำนวนยอดขายกับราคาสินค้าถ้าเราขึ้นราคาสินค้า เพิ่มราคา ยอดขายก็มีโอกาสที่จะทำไมคะของแพงขึ้นถ้าเป็นของที่มีคู่แข่งเยอะ แน่นอนเกิดอะไรเกิดขึ้น เรายังไม่ต้องพิสูจน์อะไรหรอกแต่โดยธรรมชาติแล้ว ของขายเยอะถ้ายี่ห้อเราขึ้นราคาแน่นอนถ้าคู่แข่งไม่ได้ขึ้นเราคิดว่ายอดขายจะเป็นยังไงคะ ลดลงแต่ถ้าของอะไรก็ตามที่ลดราคาขายลงอย่างเช่นของที่จัดโปรโมชั่น ยอดขายมักจะเป็นไงคะ เพิ่มขึ้นอันนี้ยกตัวอย่างกรณีถ้าเราอยากรู้ว่าสิ่งที่มีผลกับยอดขายมีอะไรบ้างอะไรที่มันมีผลกับเรื่องของจำนวนปริมาณการขายสินค้าได้บ้างนอกจากราคาอะไรที่จะทำให้ยอดขายมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง นอกเหนือจากราคาสินค้าราคามีผลอยู่แล้วกับยอดขายก็ไอความต้องการนั่นแหละไอความต้องการนั้นนั่นแหละมันก็คือการที่เราไปซื้อของทำให้เกิดยอดขายเกิดขึ้นถูกไหมคะแต่เราอยากรู้ว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างอะนอกเหนือจากการตั้งราคาว่าถูกหรือแพงเนี่ยมีผลกับการซื้อ ที่จำหน่ายมีไหม ที่จัดจำหน่ายอ่ะเช่นโอ้โหถ้ามันหาซื้อยากมากของนั้นมันก็จะต้องขายยากถูกไหมคะหรืออะไรคะจำนวนคู่แข่งก็มีผลกับยอดขายของอะไรที่คู่แข่งเยอะ ยอดขายก็เป็นไงคะอ่ะก็น้อยใช่ไหมคะถ้าคู่แข่งน้อยก็มีโอกาสที่จะยอดขายสูงขึ้น เราจะเห็นว่ามันมีหลายอย่างมากเลยที่มีผลกับยอดขายอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าอะไรที่มีผลบ้างหรือถ้าเรารู้ว่ามีอะไรหลายอย่างที่มีผลกับยอดขายเราจำเป็นต้องใช้วิธี วิเคราะห์แบบถดถอยเราจะใช้แบบอนุกรมเวลาแบบ simple โทษนะคะ moving average exponential หรือ least square method อะไรเงี้ยไม่ได้นะคะเราต้องใช้ การวิเคราะห์หาสาเหตุความสัมพันธ์กันทีนี้หลักของการวิเคราะห์การถดถอยเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยนะคะเราต้องการหาความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่เราสนใจกับอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุทำให้ไอ้ข้อมูลหรือสิ่งที่เราสนใจเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องของการวิเคราะห์การถดถอยก็คือ เมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรที่มันมีความสัมพันธ์กัน ก่อนที่เราจะไปพยากรณ์สิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือสร้างสมการเพื่อทำนายอนาคตที่จะเกิดขึ้น อันนี้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์การถดถอยนะคะ อยากรู้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่เราสนใจ หลังจากที่รู้ความสัมพันธ์แล้วสิ่งที่เราจะต้องได้ไม่ว่าเราจะวิเคราะห์ regression แบบง่ายหรือแบบพหุคูณ เราต้องได้สมการทำนาย ซึ่งสมการนั้นจะพอมองเห็นทำให้เราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรได้ทำนายได้นะคะว่ามันมีความสัมพันธ์กันในรูปแบบไหน อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องได้จาก regression นะคะ ทีนี้สิ่งที่เราสนใจศึกษาเนี่ยค่ะ เราก็ยังไม่รู้หรอกว่า มันมีผลต่อกันจริงหรือเปล่า เพราะนั้นเราต้องมีการหาความสัมพันธ์ด้วยว่าไอ้สิ่งที่เราอยากรู้ว่ามันจะส่งผลต่อกันไหม ขั้นแรกนะคะ สมมุติเราบอกว่าราคามีผลกับยอดขาย เราก็ต้องไปพิสูจน์ก่อนว่าราคาส่งผลกับยอดขายจริงๆ แล้วเราถึงจะไปสร้างสมการเพื่อที่จะทำนายนี้เราศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร2ตัว ขั้นต่ำนะ ของ regression จะมีตัวแปร2ตัวนะคะ ตัวแปรแรกนะคะ เราเรียกมันว่าตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระแล้วแต่ตำรานะคะ แต่เป็น independent variable ง่ายๆก็คือเป็นตัวแปรที่เป็นต้นเหตุ หรือเป็นสาเหตุนะคะ เป็นตัวแปรที่ส่งผลกับค่าที่เราอยากรู้ เราต้องการพยากรณ์ข้อมูลอะไร ตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระ จะเป็นตัวแปรที่ส่งผลกับค่าพยากรณ์ของเรา เราเรียนการพยากรณ์นะคะนั้นตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระ independent variable จะเป็นตัวแปรที่มีผลกับค่าพยากรณ์ เราให้สัญลักษณ์ตัวแปรนี้ว่าตัวแปร x นะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัวแปร x ส่วนสิ่งที่เราสนใจหรือเราอยากศึกษานะคะ และได้รับผลกระทบกับตัวแปร x เราเรียกมันว่าตัวแปรตามเนาะก็คือ ตามที่ตัวแปรต้นส่งผลมานะคะ ก็คือเป็น dependent variable ก็คือมันไม่เป็นอิสระใช่ไหม dependent มันไม่เป็นอิสระ มันขึ้นอยู่กับว่าตัวแปรต้น ส่งผล อย่างไร ส่งผลยังไงนะคะ เราใช้สัญลักษณ์เป็น y แสดงว่า regression ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y แน่นอนนะคะ x กับ y แน่นอน ไม่ว่าเราจะวิเคราะห์ regression แบบไหนก็ตามนะคะ จะเป็น simple regression อย่างง่าย หรือพหุคูณ สิ่งที่เราจะมีค่าเดียว ก็คือตัวนี้ แต่ ตัวแปรที่เราสามารถมีมากกว่าหนึ่งตัวได้ก็คือตัวแปรต้น สาเหตุที่จะส่งผลกระทบมีได้หลายสาเหตุ แต่สิ่งที่เป็นผลจากสาเหตุเหล่านี้จะมีแค่ค่าเดียว ค่า y มีแค่หนึ่งตัว แต่ x มีได้หลายตัว เราเรียน simple regression มี x 1 ตัว y 1 ตัว ถ้าเราเรียน multiple regression ในสัปดาห์หน้า y เรายังคงมีแค่ 1 ตัวเหมือนเดิม แต่เราเพิ่ม x ขึ้นมา x มีตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไป จะมีกี่ตัวก็ได้นะคะ เราก็จะใช้การแก้สมการเอานะคะนี้เวลาที่เราเจอโจทย์สำหรับการวิเคราะห์การถดถอยอย่างง่ายที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำเองก็คือเลือกอ่านโจทย์แล้วทุกคนต้องกำหนดเองว่าในตารางโจทย์ที่เรามองเห็นอะไรคือตัวแปรต้น อะไรคือตัวแปรตาม ต้องเลือกเอาเองนะ เลือกเอาเองนะคะ เหมือนที่บอกก็คือว่าถ้าเราเลือกผิดสลับกันก็คือผิดสำหรับข้อนี้ อันนี้มีแค่เริ่มต้นเท่านั้น เริ่มต้นเลือก x กับ y ที่ถูกแค่นั้นเองนะคะอ่ะอันนี้ยกตัวอย่าง เอาตัวอย่างที่ไม่ได้อยู่ในนี้